ออเดอร์ 8สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับ มีพี่ขอมานะครับ ว่าให้ทำ ตู้ออเดอร์ 8 ให้ดูหน่อยครับ ดอก 3 นิ้วนี่ครับ ตู้ออเดอร์ 8 ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้กล่องทำครับ ใช้ไม้ทำมันใช้เวลานาน ตัดยากไม้ กล่องมันทำยากง่ายครับกล่อง นี่ครับดอกลำโพง 3 นิ้ว ดอกลำโพง 3 นิ้ว 4 โอห์ม 15 วัตต์นะครับ 2 ดอกใส่เข้าไป ก็จะประมาณนี้นะครับ มันยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องอุดก่อน เราต้องใช้กาวอุดก่อน ข้างใน ไม่รู้ว่ามันจะอัดได้ไหมเวลาเราเปิด ผมกลัวมันพังกล่อง ดอกลำโพงมันเต้นแรง อันนี้ก็จะเป็นกล่อง เครื่องซักผ้านะครับ มันจะหนาหน่อยนะครับ มันเป็น2ชั้น กล่องกระดาษ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตู้ออเดอร์ 8 ไม่รู้เสียงเป็นยังไงนะครับ อันนี้กะเอาล้วนๆเลยครับ เดี๋ยวไปทำตู้จริงกัน แต่ต้องลองเสียงมันก่อน ก็น่าจะออกอยู่นะครับเบส คิดว่า ก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ความยาวมัน 24.5 เซนนะครับ รวมกับกล่อง เดี๋ยวจะมาให้ดูความยาวนะครับ ความยาวมัน จาก นี่ไป ซ้ายไปขวานะครับ ความยาวมันอยู่ที่ 24.5 เซนติเมตรนะครับ ส่วน ความ ยาวข้างหน้าข้างหลัง ก็จะเป็น 14 เซนติเมตรนะครับ หน้าไปหลังครับ ส่วน ขนาดนะครับ ความสูงมัน ดอกมัน 3 นิ้วนะครับ ดอก 3 นิ้วมีความยาวที่ 7 เซนครับ ก็ตัดเอาแค่ 9 เซนนะครับ กล่อง สูง 9 เซนนะครับ กล่อง ความสูงมันก็จะไม่ใหญ่มาก ส่วนลิ้นมันนะครับ ลิ้นมันจากข้างหน้าไปข้างหลัง อันนี้เป็น 9 เซนนะครับ อันนี้ 9 เซน ลิ้นข้างหน้าไปข้างหลัง ส่วนความใหญ่ของรูลมครับ รูพอร์ตลมมัน ใหญ่ที่ ผมเอาความใหญ่ ไม้บรรทัดหนึ่งครับ นิ้วหนึ่งครับ นิ้วหนึ่งก็อยู่ที่ 2.5 เซนครับ หน่อยๆ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าดอกลำโพงมันก็ไม่ได้ใหญ่ นี่ครับ กลัวเวลาเปิดแล้วเสียง ลมมันออกมาหมดนะครับ เดี๋ยวมันมาทำให้ มีเบส ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไปอุดกาวนะครับ อุดกาวร้อนนะครับ เอาไฟแช็กลนแล้วก็อุด กันมันรั่ว นี่ครับ ข้างหน้ามัน ก็จะประมาณ ออเดอร์ 8 ตู้ออเดอร์ 8 นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ รอชมเสียงนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้นะครับสำหรับใครอยากจะทำ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ